สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel TP Coder นะครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็เป็น part ของตัว Backend Developer Bootcamp แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ได้พูดเรื่องของ Container เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวคนจะงงกันนะครับผมเพราะว่าตัวที่ผมจะใช้ใน Bootcamp เนี่ยจะหลาย ๆ อย่างจะเกี่ยวข้องกับ Container นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะนำมาพูดให้กับทุกคนก่อนนะครับผมก็ในเรื่องวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องที่มีชื่อว่า Containerization Concept for Developer นะครับ ก็ในปัจจุบันนะครับผมก็ในเรื่องของ Container Concept เนี่ยเป็นสิ่งที่ Back End จะได้ใช้กันเยอะมาก ๆ เพราะว่ามันมีความสะดวกแล้วก็เราสามารถที่จะนำตัว workload ต่าง ๆ เนี่ยนำไป deployment บนในแต่ละเครื่องได้ด้วยการที่จะทำให้ environment เนี่ยมันมีการจัดการ packaging ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลยทำให้เราสามารถที่จะนำไปรันได้ บางอันอาจจะต้องมี configuration บางอย่างที่จะเป็นการ setting พวก storage หรืออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราผมเกริ่นไว้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาไปลอง tracking เขาเรียกว่าอะไรนะ extract กันแต่ในแต่ละ part ว่าเอ้ยไอสิ่งที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า containerization concept เนี่ยมันคือยังไงนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ย จริงๆแล้วมันก็เปรียบเสมือนตัวคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง แต่ว่ามันมีหน้าที่objective ของมันก็คือเป็นในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ ในสมัยก่อนตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ให้เราลองนึกแบบเครื่องคอมพิวเตอร์ที่แบบเป็น rack ใหญ่ ๆ แล้วก็เขาจะต่อกันหลาย ๆ เครื่องเพื่อจะประกอบเป็นคลัสเตอร์ หรือว่าถ้าแบบ minimum ที่สุดก็คือมันอาจจะเป็นแค่แล็ปท็อปเครื่องหนึ่งที่รันเป็นเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะไอ้เจ้าสิ่งนั้นแหละก็ผมถึงจะบอกว่าเซิร์ฟเวอร์บางทีเราก็ treat มัน as a computer เครื่องหนึ่ง แล้วคราวนี้ในสมัยก่อนนะ ในสมัยก่อนเนี่ย เวลาที่เราสร้างตัวแอปพลิเคชันหรือว่าสร้างเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ที่เป็น back end อ่ะ เราต้องการที่จะไป deploy บนเอาไปให้อะไรนะ เอาไปให้ฝั่งของ operation นะครับผมในการ deploy ไปที่เซิร์ฟเวอร์นั้นๆ แล้วคราวนี้เนี่ย ไอบางทีอ่ะตัวเซิร์ฟเวอร์เวลาจะ deploy แอปพลิเคชันต่างๆ ครับผมให้เราลองนึกภาพเวลาที่เรากำลังแบบพัฒนา development แล้วเราจะต้องทำการ install dependency หรือว่า install ตัวภาษาที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นตัว Python Java หรือว่าตัวจะว่ายังไงดี Node.js หรืออะไรพวกนี้เราจะมีการ install พวกนี้มาเสมอนะครับ ก็คราวนี้พอมันไปบนเซิร์ฟเวอร์ ถ้าในแบบในสมัยก่อนหรือว่าแบบ traditional ไม่ใช่ว่าในสมัยนี้ไม่ได้ใช้นะ ยังมีบางที่ใช้ ผมจะเรียกมันว่าแบบ traditional แล้วกัน แบบดั้งเดิมก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์จะต้องมีการ install environment ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง แล้วถึงจะให้การ deployment เนี่ย หรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะทำงานตรงนั้นได้นะครับ คราวนี้ในสมัยถัดไปนะครับผม ในสมัยถัดไปเนี่ยก็คือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ยมันมี เทคโนโลยีหนึ่งที่มีชื่อว่า Virtual Machine นะครับ ตัว Virtual Machine เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ ทำหน้าที่เหมือนเป็นการ packaging พวกของenvironment ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องที่ใช้ในกับคอมพิวเตอร์นั้นๆ ซึ่งเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนเครื่อง เป็น environment เสมือนของตัว machine มันก็เลยมีชื่อว่า virtual machine นะเนาะ เปรียบเสมือน environment ของเครื่อง machine นั้นๆ เราจะต้องมีการ install ทีละอันทีละอันทีละอัน แล้วก็ copy ออกมาเป็นรูปแบบของ image ต่างๆ แล้วก็เอาไปรันบนสิ่งที่เรียกว่า hypervisor นะ ก็เรื่องต่างๆทั้งหมดเนี้ยผมคิดว่าทุกคนสามารถที่จะไป search หาด้วยตัวเองได้นะครับ คราวนี้ในยุคสมัยนี้นะครับผมเขาเรียกว่ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีพวกของ container แล้วก็ WebAssembly ก็ผมจะโฟกัสแค่ใน part ของ container นะ ใน part ของ container เนี่ยมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้แทน พอเป็นในรูปแบบของคอนเทนเนอร์เราจะสังเกตเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็น part ของสิ่งที่เรียกว่าvirtual machine นะก็เป็นสิ่งที่มาก่อนตัวฝั่งของคอนเทนเนอร์นะซึ่งเราจะเห็นว่าตัว virtual machine เนี่ยเราก็จะเป็นการแพ็กเกจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องอ่ะอัดลงไปสิ่งที่เรียกว่าตัว VM image นะครับหมดเนี่ยแหละก็คือจะเป็นตัว VM image แล้วมันก็จะมีการเชื่อมต่อด้วยตัวสิ่งที่เรียกว่า virtualized hardware ตรงนี้ แล้วก็ภายใต้ตัว hypervisor เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ coordinate ตัว virtual machine ไว้ให้เรานะครับ แล้วก็จะติดต่อกับทางฮาร์ดแวร์อ่ะ คราวนี้เราให้สนใจใน part ของสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัว virtual machine ตัวนี้นะครับ ก็ไอ part นี้เนี่ย ตัว VM อ่ะมันเป็นการ virtualize ตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมดเนี้ยมันเป็น separate OS นะครับผมก็มันก็จะเป็น image เนาะทุกอันก็เป็น separate OS แล้วก็จะรันผ่านทางตัว hypervisor แต่ว่าในปัจจุบันที่เป็น container นะครับ ตัว container เนี่ยตัว advantage ของมันก็คือ ให้เราลองคิดสภาพว่าเหมือนเรือลำหนึ่งที่มีการขนส่งสินค้า แล้วคำที่ว่าคอนเทนเนอร์เนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราแบบเอาอะไรใส่เข้าไปอ่ะเอาออกมาก็จะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลลัพธ์ที่ คล้าย ที่เหมือนกับตอนที่เราใส่เข้าไปนะก็ มันก็เหมือนเราส่งของอ่ะเนาะก็คราวนี้นะครับผมคอนเซปต์ของมันก็คือ เราอ่ะจะสร้างตัว packaging ต่างๆ แล้วก็ยัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการ set up ตัว environment ต่างๆเนี่ยบนคอนเทนเนอร์และเปลี่ยนจากมุมมองตัวนั้นอ่ะเป็นรันบนสิ่งที่เรียกว่า Container Engine นะครับหรือว่าเราจะเรียกมันว่าตัว Container Host ก็ได้นะแล้วแต่ว่า เราจะเรียกว่าอะไรนะครับผมซึ่ง ไอตัวเนี้ย จะว่ายังไงดีอะซึ่งไอตัวเนี้ยครับผมการที่มัน virtualize อะมันมีความไม่เหมือนกันนะ hypervisor เนี่ยมันจะเป็น เชิงของการ coordinate ส่วน container engine เนี่ยก็จะเป็นการ container ที่coordinate กับทาง container แล้วก็ จะเป็นการ ติดต่อกับ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ hardware อีกหนึ่งที ก็ผมก็อาจจะไม่ได้แบบว่า professional ด้านนี้มากนะ ก็แนะนำว่าให้แบบไปลองค้นหาดูเพิ่มเติมนะครับ ก็อ่ะคอนเซปต์ของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราก็จะมีแทนที่จะเป็นการใช้ตัว virtual image เราก็ใช้เป็นตัว container image แทน แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับผมลืมบอกไป ก็ไอตัวเนี้ยที่มันเป็นเรื่องของการที่แบบ virtual machine น่ะมันจะเป็นการสร้างเหมือนสร้างคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งเนาะมันก็จะทำมีการ separate ตัว resource ออกไปเลยนะครับ แต่ว่าในขณะที่ฝั่งของ container เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีการแชร์ server operating system kernel แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ให้ใช้นะครับผม เพราะฉะนั้นคอนเซปต์จะแตกต่างกันนะ virtual machine ก็คือได้เป็น separate hardware separate resource ไป แต่ว่า container ก็จะมีpart ที่ใช้ร่วมกันทำให้ตัว overhead ต่างๆ เนี่ยสามารถที่จะอะไรนะลด start boot up time แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น base core concept ของ container ก็คือเราจะทำให้ตัวแอปพลิเคชันของเราอะ shift ไปได้เขาเรียกว่าอะไรนะ stable มากขึ้น ก็คือว่าเราเอาไปที่ไหนก็มันจะต้องทำงานเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะยกตัวอย่างในนี้นะจะเป็นในเรื่องของ Docker เป็นหลักนะครับ แต่ว่าตัวคอนเซ็ปต์ต่างๆเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกัน โดยที่มันจะแบ่งออกเป็นเขาเรียกนะ3 step ด้วยกันนะครับผม Client ก็จะเป็น part ของตัว CLI หรือว่า Command Line Interface ที่จะทำให้ User เนี่ยสามารถที่จะใส่ command ต่างๆ แล้วก็ทำการ interact ได้กับตัว Docker Host ที่เราทำการ install ลงในเครื่องนะครับผมตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะ run Docker Host ให้ดูนะครับผม ไปไหน Docker Host นี่ตัวนี้ Docker Host ก็คือผมทำการ install เสร็จแล้วนะครับผมตัว Docker Host เนี่ยมันก็ด้วยความที่ว่าพอเราเข้าไปกดเข้าไปเมื่อกี้เนาะมันจะไปทำการreserve resource ต่างๆ ที่ Docker ต้องการจะใช้นะครับผมก็คือว่าเรามีการ setting ตัว resource ที่เราต้องการจะ reserve เอาไว้แล้วนะครับผมแล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวมันจะทำการ start ตัว Docker Engine ซึ่งตัว Engine เนี่ยมันก็จะเป็นตัว Container Engine ที่จะทำการ coordinate พวกตัว container ที่เราเซตเอาไว้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันนะครับผมคิดว่าผม reserve resource ไว้ประมาณนี้นะครับผม CPU limit เอาไว้ซะสูงเลยนะ mem ก็4 จิกอ่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของตัว container เราทำการ reserve resource แล้วก็อ่ะเราจะให้ไอ้เจ้าสิ่งนี้แหละทำหน้าที่ coordinate กับ container ที่เราจะ run บนเครื่องนี้นั่นเองนะโอเค ก็ตอนนี้นะปัจจุบันก็คือว่ามันจะมีบางอันที่ผมรันเอาไว้อยู่เนาะแต่ก็ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Chinook Database ที่ในวิดีโอเรื่องของ Introduction to Database Management System ที่ผมรันขึ้นมาก่อนหน้านี้นะก็คือเป็นตัว Chinook ตัวนี้แหละ อ่ะคราวนี้คอนเซปต์ของมันนะครับผมตัวนี้เราเป็น Client ก็คือเป็น Command Line Interface ที่เราอาจจะใช้ตัว Terminal หรือว่าตัว CLI ของเราเนี่ยทำการ communicate กับฝั่งของ Docker Host Docker Host เนี่ยก็คือ provide ไอ้เจ้าสิ่งนี้แหละมาไว้ให้ ไอ้ตัว CLI เนี่ยมาไว้ให้กับเราเพื่อที่จะ communicate กับ Docker Host ก็คือมันจะเป็นอีก part หนึ่ง แล้วก็เวลาที่เรามีการ run command ต่างๆนะ มันจะไปติดต่อกับตัวของ Docker Daemon ซึ่งตัวนี้ก็คือมันจะเป็นเหมือนworker ที่จะทำการทำ task ต่างๆ เข้ามาผ่านทาง input ของเรานะ แล้วก็วิธีการของมันนะครับผมแล้วก็จะแบบว่าถ้าเกิดเราจะมีการ setting up อะไรต่างๆ เนี่ย มันจะมีการหา local registry บนเครื่องของเราก่อนก็คือเป็น image แล้วก็เป็นคอนเทนเนอร์ที่เราเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มี มันจะไปติดต่อกับสิ่งที่เรียกว่า container registry นะ container registry เนี่ยมันจะเป็นแหล่งเก็บคอนเทนเนอร์ก็อาจจะมีที่เป็นในรูปแบบของ public หรือว่าเป็นแบบของ private อย่างเช่นพวกของ cloud provider ต่างๆ นะ ถ้าเกิดว่าเป็น public นะครับผมเราก็สามารถที่จะเข้าได้ผ่านทางตัว Docker Hub จริงๆมันต้องเป็น Hub Docker เนาะ hubdocker.com นะครับผมแต่เวลาผม search ผมก็จะ search ว่า Docker Hub ตัว Docker Hub เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เก็บพวกofficial image ไม่ใช่ official image most likely นะครับผมจะเป็น official image แล้วเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอา ID ของตัวเองอะเนาะแล้วก็ publish ตัว public image ขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน publish container ของตัวเองขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คราวนี้เนี่ยภายใต้ตัว Docker Hub นะครับผมก็จะมีตัว official image ต่างๆ ที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Postgres Nginx Python ที่มันโชว์ตรงเนี้ยเนาะมันก็จะเป็นตัวที่เราอะมีการแทนที่เราจะทำการ install Node.js ด้วยตัวเองบนเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ เราก็ใช้เป็นคอนเทนเนอร์แล้วก็ยัดแอปพลิเคชันต่างๆ เนี่ยให้มัน build ต่างๆ แล้วก็อยู่คู่กับคอนเทนเนอร์ที่เป็น base ของตัว environment ที่เราเลือกนะอย่างเช่นตัวที่คนเห็นไปแล้วตอนที่ดูเรื่องของ Introduction to Database Management System เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ Chinook Database นะ ก็คือมันจะรันของตัว Postgres SQL นั่นเองนะครับคราวนี้ตัวอย่างที่ผมจะนำมาให้ทุกคนดูนะครับผมก็คือผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นตัว Project Rust นะ Project Rust เนี่ยก็ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ก็คือจะเป็นโค้ดที่แบบว่าsimple ที่เราจะใช้แค่เป็นตัวการ hello เฉยๆนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยตัวนี้ผมอยากจะให้มันเนี่ยสามารถทำการแพ็กเกจตัวแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะทำให้เครื่องของผมเนี่ย สามารถที่จะ run แอปพลิเคชันตัวนี้โดยใช้ environment บนตัว container โดยตรงเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ write ตัว container ด้วยตัวเองเนาะเราก็สามารถที่จะใช้ ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ก็เริ่มต้นที่ตัว Docker file เนาะก็ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากเนาะก็ใช้เป็น Docker เช่นเดียวกันนะครับผมก็ เลือกตัว library เอ้ยเลือกตัว base image ที่เราจะใช้ก็คือ from นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น command work directory บอกว่าอ่ะเราจะรันบน directory app แล้วก็เราจะ copy path ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมไปที่ตัว under directory app ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ run build แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการ move ไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยไปเป็นอีกคอนเทนเนอร์หนึ่ง base container หนึ่งแล้วก็เอาไฟล์ตรงนี้ไปใช้แล้วก็ expose ตัวไฟล์ build แล้วก็ expose port 8080 นั่นเองนะครับ อ่ะคอนเซปต์ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็อันนี้ผมก็จะเป็นแค่ คอนเซปต์เฉยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างมันอาจจะดูแบบไวมากขึ้นนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะดูอะไรเพิ่มเติมนะ ก็คือตัวนี้เป็น Kubernetes Home Lab เนาะก็ แล้วแต่คนแล้วกันนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ผมจะมาแค่เรื่องของการทำไอ้นี่เฉยๆนะครับ การทำคอนเทนเนอร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ build เองนะ ให้เราไปดูที่ตัวตัวนี้ จะเห็นว่าเป็น docker run docker build แล้วก็ docker pull เนาะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่า ผมรันเป็นตัว docker ตัวนี้นะครับผม docker ps ก็คือว่า process นะครับ docker process ตอนนี้ปัจจุบันก็คือผมมี container run อยู่ 1 ตัว แล้วก็ตัวนี้ผมขอเช็คว่าตอนนี้บนเครื่องของผมเนี่ยมีคอนเทนเนอร์อะไรบ้างนะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ของผมก็มีอยู่แค่ 1 ตัวเหมือนกัน นะครับผมต่อไปก็คือ docker image list ก็คือเป็นการเช็คว่าบนเครื่องของผมเนี่ยมี image อะไรบ้างนะ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าผมมีตัวPostgres 15.31 Alpine นะครับผม ที่มาของมันก็คือมันจะอยู่ตรงนี้นะ Postgres อ่ะไปที่ tag นะครับผม เอ้ยตัวนี้มันก็มีนี่ ตัวนี้มันก็มี เออกลับไปที่ overview ไหนเอ่ย ตัวนี้ 15 จุดเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้ เอามา run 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 ตัวนี้ 15.3 Alpine โอเค แสดงว่าต้องไปดูในแท็ก โทษทีครับ เสียเวลานิดหน่อย อ่ะ ผมพิมพ์ไปแล้วไม่ขึ้น มันไม่ติดอ่ะ Alpine อ่ะ โอเค run ได้ไปนิดหน่อย Alpine ปึ๊บ มันจะต้องมีการ search หาตรงนี้นะครับผมไอเจ้าสิ่งนี้แหละมันก็คือเป็น base image ที่ผมใช้ นะ แล้วไอตัวเวลาที่เรา มันแบบว่า pull ไปใช้นะ ตัวเครื่องของ Docker Engine นะครับผมจะทำการเช็คบนเครื่องเราว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยบนเครื่องเราเป็น CPU อะไรนะครับผม มันก็จะโหลด pull ตัว image ที่เกี่ยวข้องกับตัวเครื่องของเราให้มันรันได้นะ อย่างเช่นตัวนี้ architecture เป็นเครื่องผมก็คือจะเป็นตัว x86 นะครับผม ยังเป็นตระกูล x86 อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางที่ก็จะอาจจะใช้เป็นพวก ARM อะไรพวกนี้นะครับผม อ่ะ คราวนี้ตัวที่ผมจะใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้ไปที่ตัวนี้นะครับผม Rust เนาะแล้วก็โอเคไปที่ Rust search หาแป๊บนะ อ่ะโอเค ก็จะมีตัวนี้นะครับผม ซึ่งอ่ะตัวนี้ก็เราก็จะมาเช็คดู อันนี้ก็คือมีแบบว่า example ให้เราดูนะครับผมว่ามันเป็นคืออะไรนะ แต่ว่าผมใช้ตัวนี้เป็นในรูปแบบของ distroless อ่ะช่างมันก่อน เรา build ก่อนนะครับผมตอนนี้ แล้วก็ตัวนี้ปัจจุบันนะครับผมจะเห็นว่าผมใช้เป็นตัวแพลตฟอร์ม Linux ARM 64 เพราะว่าในตัว Home Lab ตัวนี้ผมรันจะเอาไปรันบนตัว Raspberry Pi นะครับผมซึ่งเป็น CPU ตัวของCPU ที่เป็นของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ของ ARM นะครับผม ARM แต่ว่าตัวนี้เราจะรันบนเครื่องเนาะโดยที่ว่าผมอยากจะให้ไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับผม build ขึ้นมา ไม่ใช่ตัวนี้ exit ตัวนี้ปิดไปแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับผม VS Code แล้วก็ Docker build แล้วก็ปัจจุบันผมจะยังไม่ระบุแพลตฟอร์ม เพราะว่าอยากจะให้มันเนี่ยรันบนเครื่องผมนะ Docker build แล้วก็ตัวนี้ผมขอใส่เป็น customer อ่ะโอเค customer แล้วก็ service svc นะผม customer service เอาแค่นี้พอนะ แล้วก็ run docker build ไอ้เจ้าเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะไปอ่าน metadata ที่เกี่ยวข้องบนตัว Docker Engine แล้วก็จะทำการ build ตัว container ให้กับเรา ผมเดาว่ามันจะต้องนานแน่ๆนะครับผม เพราะฉะนั้นผมขอ pause แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้านะครับ อ่ะโอเคมันปัจจุบันมันก็ build เสร็จแล้วอะเนาะก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสภาพที่มันรัน command อะเนาะก็เป็นการ pull นู่น pull นี่นะครับก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีบนเครื่องมันก็ไป pull บนนู้นมาให้เรานะครับผมคราวนี้ผมเช็คอีกทีหนึ่งนะก่อนหน้านี้ก็คือเวลาตอนที่เราเช็คเป็น docker image อะมันยังไม่มีใช่ไหมเราก็เป็นการเช็คนะครับผม docker image list out typo นะโอเคผมเห็นว่ามันมีตัว customer service ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าผม build เสร็จแล้วนะครับผมเป็นได้มา 46 เมกเนาะก็ <coughs> โอเค ก็เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตัว service ที่ทำขึ้นมาแบบแค่ hello world อะเนาะก็คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้มันรันนะครับผมแล้วก็ใช้ command เป็นตัว docker run นะ ตัวนี้นะครับผมอ่ะตัวนี้มันก็ ผมก็จะแบบว่า mapping ให้ผมก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเพราะว่าผมเคยรันนะ ก็จะเป็น docker run ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น podman ก็จะเป็นอีก command หนึ่งนะ แล้วก็ run ตัวนี้ก็คือจะตามด้วย port ซึ่ง port เนี่ยมันจะเป็นการ mapping ว่า เอ้ย ตัวที่เป็น port ที่เป็นอยู่บนคอนเทนเนอร์กับ port ที่มันอยู่บนเครื่องเราอะถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เครื่องเราสามารถที่จะคุยอะไรสักอย่างได้กับตัวคอนเทนเนอร์เราต้องมีการ mapping port กันเพื่อที่จะบอกว่า เอ้ยไอ port เนี้ยมันจะเป็นช่องทางการสื่อสารของตัว ระหว่างคอมพิวเตอร์กับตัว Engine นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นการบอกว่าเราจะตามด้วยรันด้วยคอนเทนเนอร์อะไร ซึ่งในปัจจุบันเครื่องเราก็มี image ตัวนี้เป็น customer service นะครับผมก็รันไปตัวนี้ขึ้นไปนะ Docker run อ่ะตัวนี้รันด้วยพอร์ต 8080 เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้จะเห็นว่ามันเงียบๆนะครับผมผมเดาว่าเพราะว่าผมไม่มี log อะไรเลยหลังจากที่มัน connect นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็จะเป็นการยิง curl เข้าไปที่คอนเทนเนอร์ตัวนี้ นะครับผม concept ของมันก็คือเนี่ยนี่คือแอปพลิเคชันของเรา แล้วก็เราเอาที่เป็น build ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยใส่เข้าไปในคอนเทนเนอร์แล้วก็ตอนนี้มันกำลังเปิดรับ traffic อยู่ นะ มา ก็จะเป็นการยิง curl ธรรมดานะครับผม curl 8080 ตอนนี้ก็เป็น hello โอเค ตัวนี้ไม่ใช่ JQ เอาแค่นี้ นี่ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว hello from customer ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันที่เรา ทำเอาไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ผมต้องบอกเป็น disclaimer ก่อนว่าตัวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมก็ไม่ได้สอนที่เป็น advanced อะไรมากนะ แต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจ concept ก่อนที่ผมจะพาทุกคนแบบว่า explore ทำนู่นทำนี่นะครับผมไม่งั้น ถ้าเกิดว่า follow ไม่ทัน ผมก็ไม่รู้จะสอนทำไมเหมือนกันนะครับ เพราะว่า <laughs> มันจะเข้าใจเขาเรียกอะไรนะ เราต้องมีความเข้าใจ ระดับหนึ่งก่อนไม่งั้นจะแบบว่ามันอาจจะ survive ไม่ได้เลย แล้วก็จะทำให้เราสับสนแล้วก็เหนื่อยได้นะครับ ก็ อ่ะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผมเกี่ยวข้องกับ containerization concept นะ ก็มีช่องทางการเรียนรู้เพิ่มเติมอื่นๆอีกนะครับ ผมคิดว่า คนอื่นอาจจะสอนได้ดีกว่าผมก็มีเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าตัวนี้ผมก็จะทำให้มันมาอยู่ในซีรีส์ของตัว Backend Bootcamp ของเราเท่านั้นเอง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ